ยกกัว เฟซบุ๊กก็ยกกระสอบแต่อายกโซ่
โอ้เลยจ้ะกะ
ถ้าเบิ่งนะกะ จะเชียงลงนี่โลด
มากันใช่ไหมก็ยัง
อู้ แค่ตัวเบิ่ง
ช้างไง
มาจงยักษ์ตะไคร้นี่
ทำไมตั้งแก้วเนี่ย ก็เลยนะบังเอิญ
ไม่อ่านนะเขาค่อยกัน มันแหลกเขาค่อย กระชิมหมู
เมจิมันเนี่ย
กองไส้เลย กระชิมหมู
มันแหลงเสร็จงานกองไส้กองไส้
เอาไปเตะเอาถามให้พวกมัน
เธอ ยัดตีนนี่ปะ มันเป็นไรนะ กินอีกไหม ช้อนมึงอยู่ไหน ถ้ามึงไม่ได้เอามา มึงอดนะ
ไปไหนดูสิ เออ ไม่น่ากิน
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่กิน
กินไหมอะ กินได้นะ
กับหมูถือแล้วนะก็ไว้ที่แซงแล้วนั่นนะ
เอามา
เอาหมู อ่ะ หรือหมู่บ้าน อ่ะ หมู่บ้าน
สักเว้ย ก็นายนะ
โอมาน โอมาน
กูตักไปมาแล้วไปถ่ายตลาดนะ
ถ้าตะอี้อาเซตไว้ที่ในงานนะมา บ้าจะเลิศนะกะ ไว้ที่เลย ไว้ที่ในงานนะ ชมบ้าจะจ้ากะบ้าที่แชร์
มาปูเป็นทบตะกะ
มาปูไหมกะ มาปูอ่ะ ได้ UAE นะกะ UAE นะ อดิกานะ ขยี้ตัวเล็กๆ ไปนั่นแหละ
อ๋อ
จ้า แต่ไว้ที่นะองค์นั้น แต่ไว้ที่ยันถอยโอมานนะ ลงว่า เดี๋ยวที่ ไว้ที่เซ็นเตอร์แล้วนะกะ แซงนะ ไอ้แต่ ไทยข้ามจะเชเต้าเนาะ โอมานข้ามจะเชเต้าแต่ โอมลังเลย
ขยันแบบไหน
อ้าว มายับอันนี้ค่อยเนาะ
อย่าข้ามไปเข้ามา เดี๋ยวนะ ก็หยุดแต่ได้ มันหยุดใช่ไหม ได้ ได้